และจากเหตุคนร้ายบุกเข้าไปจับตัวประกันที่นครซิดนีย์นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจของอิหร่านออกมาระบุว่า เคยขอให้ทางการออสเตรเลียนะครับส่งตัวผู้ก่อเหตุชิงตัวประกันที่ซิดนีย์ไปให้ แต่ว่าถูกปฏิเสธครับ เนื่องจากว่าไม่มีข้อตกลงส่งผู้ร้ายข้ามแดน พลตำรวจเอกอิสมาอิล อามาดี โมกัดดัม ผู้บัญชาการตำรวจอิหร่านระบุว่า ก่อนหน้านี้เคยขอให้รัฐบาลออสเตรเลียส่งตัวนายมาน ฮารอน โมนิส ผู้ก่อเหตุจับตัวประกันในซิดนีย์กลับประเทศอิหร่าน แต่กลับถูกทางการออสเตรเลียปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่าสองประเทศไม่มีข้อตกลงส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน ทางการอิหร่านยังระบุด้วยว่าที่ผ่านมาได้เตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในออสเตรเลีย ให้เฝ้าระวังนายโมนิสมาโดยตลอด เนื่องจากเขาหลบหนีคดีฉ้อโกงมานานถึง 14 ปี อีกทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมและล่วงละเมิดทางเพศ สำหรับเหตุการณ์จับตัวประกันที่เกิดขึ้นในนครซิดนีย์ของออสเตรเลีย โฆษกกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านออกมาประณามว่า การอ้างศาสนาเพื่อการลงมือสังหารเพื่อมนุษย์ เป็นสิ่งที่ไร้มนุษยธรรม ในขณะที่กลุ่มอนุรักษ์นิยมในอิหร่านออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของรัฐบาลออสเตรเลียที่ร่วมมือกันกับสหรัฐและอังกฤษทำสงครามในตะวันออกกลาง โดยทันทีที่เหตุจับตัวประกันยุติ รัฐบาลออสเตรเลียประกาศจะสอบสวนว่าทำไมนายโมนิสถึงได้ถูกการประกันตัวจากคดีร้ายแรงในอดีตครับ